สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ก็ผมก็จะมา เอ่อ วิเคราะห์เจาะลึกฉากใน สกีบีดี้ทอยเล็ต เอ่อ ฟูแอพพิโสด ตอนนี้ก็ ไททัน คาเมล่าแมน กับ ไททัน สปีกเกอร์แมน ก็ตามสภาพนะครับผม แล้วมันมีสิ่งที่แปลกอย่างหนึ่งนะครับผม นั่นก็คือมันมีเหล็กแหลมๆอยู่ที่ตูดของ ไททัน สปีกเกอร์แมน ซึ่งนี่ครับผมเจ้า ที วีแมน ตัวนี้ ในช่องของในช่องบอสทีวีเขาก็บอกไว้ว่า เออเขาก็บอกไว้ว่า เออเจ้า ที วีแมน ตัวนั้นเป็น ที วีแมน ของ Secret Agent ซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกนะฮะ ผมก็คิดว่ามันคงน่าจะไม่ใช่หรอกนะผม เพราะว่าพลังของ Secret Agent คือสีเขียว ส่วน ที วีแมน ตัวนี้สีม่วงไม่ใช่หรอกนะผม นี่ครับผม Camera Woman ก็จะได้เข้ามาในห้องหนึ่งนะครับผม แล้ว Camera Woman ก็จะพยายามเปิดประตูนี้นะครับผม แต่เปิดไม่ได้ ก็เลยถีบเข้าไปเลยนะครับผม แล้วเราก็จะเจอกับสิ่งที่เซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งนะครับผม นั่นก็คือมนุษย์นะครับผม มีทั้งนักวิทยาศาสตร์นะครับผม มีทั้งทหารด้วยนะครับผม เอ่อ ทหารที่อยู่ใกล้ๆกับ กับตู้สีเขียวนะครับผม จะเป็นทหารที่ เอ่อ เป็นหัวหน้านะครับผม ซึ่งทหารคนนี้เขาก็น่าจะเป็นหัวหน้าละมั้งนะครับผม ทหารคนนี้เขาก็จะบอกว่า ทุกคนหยุด เธอใช่พันธมิตรของเราไหม และหลังจากนั้น Camera Woman ก็จะ
You're an ally, right?
ก็กดไลค์ให้นะครับผม ก็เป็นการจบ สกีบีดี้ทอยเล็ต อี พี นี้ไปนะครับผม ก็บ๊ายบายนะครับผม อันนี้ก็คลิปสั้นๆนะครับผม